เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมศิรสิทธิ์ สงนุ้ยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขตสามพรรคก้าวไกลขอร่วมอภิปรายในเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตการเกษตรตกต่ำ ท่านประธานครับ ผมเองอยู่ในเขตอำเภอบ้านแพ้วมีพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงกุ้งได้รับผลกระทบจากราคาตกต่ำ แต่เดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลได้ร่วมอภิปรายประเด็นนี้เป็นหลักครับ ท่านประธานครับในอำเภอบ้านแพ้วขึ้นชื่อคือมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครแต่ทว่าที่ผมจะพูดในวันนี้ก็เป็นเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวทั่วประเทศเช่นกันคือมะพร้าวแกงที่ราคาผลผลิตตกต่ำเป็นอย่างมาก สไลด์ถัดไปครับ สาเหตุมาจากอะไรบ้างส่วนหนึ่งเกิดมาจากการระบาดของศัตรูพืชในปีห้าสามถึงปีห้าหกและภัยแล้งในปีห้าแปดถึงปีห้าเก้าทำให้ผลผลิตมะพร้าวของไทยกำลังฟื้นตัวกลับขึ้นมาแบบช้าๆ สไลด์ถัดไปครับ ปัจจัยที่เป็นแรงจูงใจของเกษตรกรคืออะไรคือราคาของมะพร้าวแต่ราคามะพร้าวกลับมีความผันผวนสูงมากทั้งที่เราก็สามารถส่งออกมะพร้าวเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายรูปแบบและเป็นที่ต้องการของตลาดโลกได้ แต่เรามะพร้าวตอนนี้มีเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการมะพร้าวในประเทศเท่านั้นสถานการณ์ล่าสุดครับท่านประธานเมื่อต้นเดือนสิงหาคมปีหกหกราคามะพร้าวอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสาม บาทต่อผลลดลงจาก สิบหกจุดห้าหก บาทต่อผลเมื่อเดือนมกราคมปีหกสี่ท่านประธานครับต้นทุนการผลิตตามข้อมูลของสำนักงานเกษตรการเกษตรอยู่ที่ เจ็ดจุดสามศูนย์ บาทต่อผลหรืออาจมากกว่านี้ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของมะพร้าวเท่ากับ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ผลต่อไร่ต่อปีเพราะฉะนั้นแล้ว หากมะพร้าวยังราคานี้อยู่ผลตอบแทนของชาวสวนมะพร้าวจะเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบแปดจุดสาม บาทต่อไร่ต่อปีท่านประธานครับ ข้อมูลจากสถิติบอกว่าชาวสวนมะพร้าว หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือนมีพื้นที่ปลูกมะพร้าวเฉลี่ย ครัวเรือนละ สี่จุดเก้าหนึ่ง ไร่ เพราะฉะนั้นแล้วณราคามะพร้าว เจ็ดจุดแปดสาม บาทต่อผลชาวสวนมะพร้าวจะมีผลตอบแทนเพียง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทต่อครัวเรือนต่อปีแค่นั้นครับท่านประธาน สไลด์ถัดไปครับ ที่เราเห็นอยู่นี้คือราคามะพร้าวที่เคลื่อนไหวขึ้นลงตามฤดูกาลราคามะพร้าวจะเริ่มลดลงในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคมของทุกปีซึ่งเป็นช่วงที่ผลผลิตออกมามาก สไลด์ถัดไปครับ โดยผลผลิตจะออกมาสูงสุดในเดือนมิถุนายนของทุกปีส่วนราคามะพร้าวจะสูงสุดในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมของทุกปีส่วนปริมาณการใช้ในแต่ละเดือนนั้นทั้งใช้ในประเทศและส่งออกค่อนข้างสม่ำเสมอกันครับสไลด์ถัดไปครับ ในช่วงที่ราคาผลผลิตในประเทศสูงในเดือนธันวาคมถึงมกราคมจะเป็นแรงกระตุ้นให้มีการนำเข้ามะพร้าวและผลิตภัณฑ์เช่นกะทิสำเร็จรูปในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์และเลยไปจนถึงเดือนเมษายนของแต่ละปีสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับปริมาณนำเข้ามะพร้าวและผลิตภัณฑ์ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเมษายนจะกดดันให้มะพร้าวของชาวสวนนั้นที่ทยอยออกในเดือนมีนาคมเป็นต้นมา ขายออกยากและราคาตกต่ำลง ปริมาณนำเข้าเฉลี่ยท่านประธานสามเดือนยิ่งเป็นไปในทิศทางที่เดียวกันผลผลิตในประเทศรายเดือนนั้นเพียง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งทางที่ควรจะจัดการให้สวนทางกันหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าผลผลิต ในประเทศลดลงจึงค่อยนำเข้ามากขึ้น และกลายเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคามะพร้าวนั้นผันผวนขึ้นครับ สไลด์ถัดไปครับ ยิ่งเมื่อการส่งออกผลิตภัณฑ์มะพร้าวในช่วงครึ่งปีแรกของปีหกหกลดลงจากครึ่งปีแรกของปีหกห้าถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคามะพร้าวปีนี้จึงยิ่งตกต่ำลง สไลด์ถัดไปครับ ข้อแนะนำนะครับ เรื่องที่หนึ่งกำหนดราคาเป้าหมายในการบริหารจัดการให้อยู่ที่ระดับ สิบห้า บาทต่อผลและเพิ่มผลผลิตมะพร้าวให้ได้ หนึ่งพัน ผลต่อไร่ สองครับเพื่อให้ ชาวสวนมีผลตอบแทนสุทธิระดับ แปดพัน บาทต่อไร่ไม่ใช่ สี่ร้อยสามสิบแปด บาทต่อไร่ และ สี่หมื่น บาทต่อครอบครัวต่อปีไม่ใช่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อปีเช่นในปัจจุบันครับท่านประธาน สามครับ จัดการการนำเข้ามะพร้าวในช่วงที่เหมาะสมควรหลีกเลี่ยง ควรลดการนำเข้ามะพร้าวในช่วงเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนเพื่อมิให้กดดันราคามะพร้าวในประเทศ สี่ครับควบคุมการเคลื่อนย้ายมะพร้าวนำเข้าให้อยู่ในพื้นที่ที่นำเข้าเพื่อการแปรรูปเท่านั้นและส่งออก เพื่อมิให้กระทบกับราคามะพร้าวในประเทศ ห้าครับท่านประธานเข้มงวดกับเรื่องมาตรการสุขอนามัยพืชในการนำเข้าเพื่อมิให้เกิดปัญหาศัตรูพืชระบาดในมะพร้าวเช่นที่เกิดขึ้นในเมื่อสิบปีก่อน หกครับท่านประธานข้อสุดท้ายส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์มะพร้าวเพราะปัจจุบันท่านประธานประเทศไทยเป็นประเทศผู้นำเข้ามะพร้าว น้ำมันมะพร้าวไม่ใช่ผู้ส่งออกอย่างที่บางคนเข้าใจผิดกัน ท่านประธานครับและนี่คือปัญหาของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวแกงทั่วประเทศและพี่น้องที่เลี้ยงกุ้งขาวที่ราคาตกต่ำลงผมก็อยากจะฝากสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนี้อย่างเร่งด่วนครับขอบคุณครับ